สวัสดีครับผมแมวบอบโอนทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมครับเจดีนายโอนเซาะกราวบุรีรัมย์แมวบอบโอนเงี้ยมาเนื้อแมวบอบโอนมามาที่พาเข้าบ้านแม่นะครับ ครัวครูส่งนะครับวันนี้เดี๋ยวพาแมวไปดูป้ายก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูไปชมกันนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ ก๋วยจั๊บนะครับผมนี่ฮะโบราณน้ำ นี่ฮะผมตามนี้เลยนะครับนี่ แมวโปนเอ้ยนี่ครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาแมวบอบโอนไปดูบรรยากาศไปชมไปดูว่ามีอะไรให้เราโอ้วันนี้เปิดด้วยครับผมนะวันนี้มาเปิดครับนี่บรรยากาศครับแมวบน นี่อุ้ยบรรยากาศเจียจะนับแมวโปนเอ้ยนี่ร่มรื่นฮะ บรรยากาศร่มรื่นฮะแมวบน นี่ก่อนจะเข้าร้านเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนแวะมาดูตรงนี้ก่อน มีจุดเซลฟี่ด้วย นะ นี่ครับ มีจุดเซลฟี่ด้วย นี่ โอ้โหบรรยากาศในร้านครับโอ้มีต้น เยอะมากครับนี่ จุดถ่ายเซลฟี่ครับ โอ้น่ารักมากนี่ มีกันโจมด้วยให้นั่งนะฮะ สำหรับใครที่มาพาลูกพาหลานมาครับก็ มา ขี่รถเล่นได้นะครับเนี่ย นี่ โอ้น่ารักมากครับทุกคนนี่ฮะ กระโจมที่นั่ง สำหรับ
ไม่สั่งเด้อ
ยังไม่ได้สั่งไง
ไม่สั่งเอา
มีอะไรขายบ้าง
มีผัดไทยมีอาหารตามสั่งแล้วก็มีอะไรนะก๋วยจั๊บ
เอา ผัดไทยหนึ่งก๋วยจั๊บหนึ่ง
มู
<laughs>
กินอะไร จะได้
นี่แหละ
ไปสั่งกับพี่เขาหน่อย
เอาก๋วยจั๊บหนึ่งผัดไทยหนึ่งครับ
โอเคครับ สักครู่นะครับ
ครับขอแบบกระดาวกระดาวเด้อ
แต่ว่าอย่างพี่ผู้คนเล่าวเดี๋ยวผึ่งมาอยู่
อ๋อร้อนๆครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
เอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไร
<laughs> น้ำโค้ก
ได้ได้ได้
น้ำโค้ก
ถ่ายถ่ายเจ้าของร้านยัง
น้ำโค้กมีไหมคะน้ำโค้กมีไหมคะ
น้ำโค้กไม่มีครับ
ไม่มีมีแต่พวกกาแฟกาแฟ
อ๋องั้น
ใช่
อ๋อ งั้นเอากาแฟก็ได้
กาแฟเอสฮะ อ๋อ
งั้นเอากาแฟก็ได้ครับ
เอาเป็นก๋วยจั๊บสอง
มาครับแมวโปนอันนี้คือเมนูที่เราสั่งนะครับผมนี่ฮะ ก๋วยจั๊บแมวโปนเลยนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายเห็นตอนกินเนอะเดี๋ยวผมถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายเพราะว่าแบตจะหมดแล้วอันนี้ผัดไทยครับวันนี้เรากินสองอย่างเลยวันนี้โอ้โห โอ้แซ่บ